สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่เก็บตกจากเนชั่นภาคกลางวันค่ะ ประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2559 นะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook Live ของ Nation TV 22 ด้วยค่ะ
ใช่ครับที่ตอนนี้สามารถชมผ่านสดๆได้หลายช่องทางเลยนะครับ Facebook ก็เป็น1ช่องทางนั้นนะครับเที่ยงวันนี้จะไปตามกันต่อเรื่องราวเกี่ยวกับศูนย์ปฏิบัติธรรมเวิลด์พีซวัลเลย์ที่เขาใหญ่ศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกายนะครับที่ล่าสุดหน่วยงานอย่างปทส.จะลงพื้นที่ไปตรวจยึดพื้นที่ที่มีการอ้างว่าบุกรุก
ค่ะ
400 ไร่นะครับเป็นพื้นที่นิคมสร้างตนเองลำตะคองคุณทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยรายงานสดอยู่ที่นั่นรายงานเข้ามาครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
ปฏิบัติการในวันนี้นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศรีวราห์ รังสิพราหมณกุลลงพื้นที่มาควบคุมการปฏิบัติการด้วยตัวเองนะครับมีการแบ่งกำลังออกเป็น2ฝ่าย เป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็จะเข้าไปตรวจยึดพื้นที่ของศูนย์ปฏิบัติธรรม เวิลด์พีซ วัลเลย์ ของวัดพระธรรมกายส่วนกำลังอีกกลุ่มหนึ่งก็จะแยกไปตรวจสอบพื้นที่วัดถ้ำเขาวงซึ่งพบว่ามีการใช้พื้นที่บางส่วนบุกรุกเข้าไปในที่ป่าสงวนแห่งชาติครับ ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวน 160 นายส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้อีก 20 นายเพื่อเตรียมตรวจยึดพื้นที่บางส่วนของศูนย์ปฏิบัติธรรมเวิลด์พีซ วัลเลย์เขาใหญ่และวัดถ้ำเขาวงในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาหลังตรวจสอบพบว่ามีพื้นที่บางส่วนเนื้อที่มากกว่า 100 ไร่ไม่มีเอกสารครอบครองสิทธิ์และก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งการสร้างอาคารปิดกั้นทางเดินน้ำทำตามธรรมชาติและสร้างอาคารปิดกั้นทางสาธารณะ ส่วนวัดถ้ำเขาวงนะครับพบว่าพื้นที่บางส่วนนั้นบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาเสียดอ้าโดยปฏิบัติการในวันนี้พลตำรวจเอกศรีวราห์ รังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาควบคุมการปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยตัวเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของศูนย์ปฏิบัติธรรมเวิลด์พีซ วัลเลย์เขาใหญ่จากการตรวจสอบหลักฐานเบื้องต้นจากระวางแผนที่ของสำนักงานที่ดินจังหวัดพบนะครับว่ามีพื้นที่ประมาณ 499 ไร่จำนวนนี้พบว่ามีเอกสารสิทธิ์ 13 แปลงเนื้อที่ 290 ไร่โดยเป็นโฉนดที่ดิน 3 แปลง 65 ไร่และนส 3 ก 10 แปลง 230 ไร่นะครับส่วนอีก 7 แปลงที่เหลือมีเนื้อที่รวม 250 ไร่ยังไม่พบเอกสารสิทธิ์ดังนั้นวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงจะเข้ามาติดประกาศยึดภายในวันนี้แล้วก็จะห้ามบุคคลเข้าพื้นที่หรือกระทำการใดๆหากฝ่าฝืนก็จะมีความผิดตามกฎหมายด้วยครับ ทั้งนี้นะครับที่ดินจำนวน 290 ไร่นั้นระบุเป็นชื่อของมูลนิธิตะวันธรรม มีประธานมูลนิธิเป็นพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะครับโดยทางมูลนิธิตะวันธรรมนั้นได้อนุญาตให้มูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุงเป็นผู้ใช้ประโยชน์ในที่ดินเพื่อก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมครับ และในขณะนี้นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นได้เรียกหน่วยงานที่จะเข้าปฏิบัติการในวันนี้ประชุมอยู่ในสถานีตำรวจภูธรหมูศรีนะครับซึ่งคาดว่าจะลงพื้นที่เข้าปฏิบัติการยึดพื้นที่บริเวณนั้นในช่วงบ่ายวันนี้ครับ